อี่ป้ออี่แม่เขาสักบึดสักเมื่อ ก๋านแสดงความกตัญญูกตเวทีก็จะเอี้ย มีหยังสักอย่าง อี่แม่ป้อเหยต๋ายเป๋นผีหนีเป๋นเปิ้นไป ซึ่งวันนี้หมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายปี้น้อง เจ้าภาพก๋านเทศน์ก๋านธรรมตี้ตั้งส่องหน้าพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีผู้เป๋นประธานก็คือป้อน้อยยศนะ พร้อมกับสมณศรัทธาปี้น้องตังหลาย แต่ว่าประธานสงฆ์ในวันนี้นั้นก็คือพระธนาธิป โสภณปัญโญ นะ ฮักษาก๋านเจ้าอาวาสวัดสบหาร พร้อมกับตุ๊ปี้ ตุ๊ปี้จื้อหยัง
น้องผม ตุ๊นุน้องผมมน
ตุ๊นุน้องผมมน มาอย่างนี้
มาบอก
ไกลแต่ไกลว่า วันนั้นเปิ้นก็ไป เปิ้นแม่ริม เปิ้นฮู้จักกับเปิ้น อย่าเอาก้าอู้เล่นอู้หัว พ่อฮู้จักกับเปิ้นหลายว่าดี แต่ถ้าฮู้จักเขาไปนี้ ยาย จื้อหยังเหรอ ลุง อันอี่ป้ออี่แม่เขาก็เกยนิมนต์เฮาไปเทศน์เหมือนกั๋น วัดเปิ้นปี้น้องตังหลาย ลืมจื้อเปิ้นแล้ว เฮานี่เป๋นคนไป เวลาเฮาไปไหนนี่เฮาฮู้จักอี่แม่ตี้จริง บ่ใจ้ว่าเป๋นคนเอ็นเป๋นคนอย่างนั้น บางทีมันจ๋ำบ่ได้ บางคนตึงวันในแม่ ตั้งแต่วันตี้ 1 มกรามา มันต้องได้ละตี้ 3 29 มานี่แล้ว ลุกอินเดียมา ตะกี้ตุ๊น้องเก่งถามตุ๊ลุง ตุ๊ลุงลุกอินเดียมาเมื่อไหร่ มาเถิงวันตี้ 29 เมื่อคืน มาเถิงเจียงใหม่เฮานี่ 29 เมื่อคืนเตี้ยงคืนอี่แม่ พอเตี้ยงคืนมาเถิงเจียงใหม่ปุ๊บ ปิ๊กไปเถิงวัด กว่าได้นอนตี 1 ไปเกือบตี 2 เมายุ่งกับครัวฝากนะ ยังเป๋นยังมุกเนาะ วันนี้เขาไปไหนเขายังบอกว่าเอาเนาะ โอเค ยุ่งยังกว่าได้นอน ตื่นเจ๊ามา 6 โมงป๋าย ตี๋รถไปอำเภอเจียงแสนเจียงของเว้ยแม่ ปู๊นน่ะ ตังแม่สายปู๊นน่ะ ไปเตศน์ปู๊นน่ะ เนาะ 6 โมงออกวัดไป ไปเถิงปู๊น เตศน์บ่ายโมง พอเตศน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตี๋รถปิ๊กลุกเจียงของมา มาเตศน์ตี้เจียงดาว แล้วตี้เจียงดาวปิ๊กเข้าวัดเกือบ 4 ทุ่ม ตกเมื่อเจ๊ามาปี้น้องตังหลาย 6 โมงป๋ายไปแม่สายวันตี้ 31 ขึ้นไปแม่สาย ไปเถิงแม่สายไปเตศน์วัดพระเจ้าสารนะทุกท่าน พระเจ้าสาร ปี้น้องปู๊น เจียงแสนปู๊น จะแม่สาย อำเภอแม่สายใช่ไหม ไปเถิงหั้นแล้วหั้น 3 ทุ่ม เกือบ 4 ทุ่ม ตี๋รถมาเตศน์จังหวัดพะเยา ไปเถิงหั้นเตี้ยงคืน ต๋อนสุดท้ายพอดีแหละ ต๋อนสุดท้ายอย่างเปิ้นจะฉลองกั๋นแล้ว หลวงพ่อนี่เอาไปเคาน์ดาวน์พอดีอะ จังหวะเคาน์ดาวน์ เคาน์ดาวน์ตุ๊เจ้าคืออย่างเตศน์ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนฮับปี๋ใหม่ กับก่อนเปิ้นจะหื้อเตศน์มอกสัก 5 ทุ่มเนี่ย มันไปบ่ตันสักอันแม่ ไปเถิงปู๊นค้างสัก 10 นาทีนี่ จะเที่ยงคืนก็เลยไปร่วมสวดมนต์เปิ้นเนี่ยเอาคนหลายแตะหลายว่ายังไปหลวงเต็มเก้าอี้มีที่นั่งที่เช่า มาเทศที่นี่เก้าอี้นับเหลือคนเพราะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่มีปัญหาอย่างอีแม่คนเฮามันแสวงคนละอย่างท่านนายกวัดเฮานี่สวดที่ไหนทุกน้องวัดเฮาเนี่ยค่ะ ส่งท้ายปีเก่า
ครับวันนี้ครับ
โอ้อากาศ เนี่ยน่าอนุโมทนายังก็นานเอาหลานน้อยมาตัวเอี้ยอนุโมทนา หลานก็ว่าลูก
เหลนเป็นเหลนตุ๊ลุงมูลนะกะ
เลนครับ โอ้เลนทุลุงนะ
ครับครับเหลน
พี่น้องต่างหลายจะว่าอ่านมาอีเอี้ยคนโบราณคนไปวัดคนถึงเอาลูกเอาหลานไปตัวนอกขนาดนอก
ครับ
ได้ค่ะประเดี๋ยวนี้ไปสนใจอ่ะ ไอ้น้อยมึงอย่าไปกับไป
ไปเถอะไปเถอะมันจะอะไรเวลา
มึงไปไหน
ก็อยู่ไปเอวห้างก่อน
มันได้มาละ อันก่อนอยู่ดีมีสุขให้มาอันก่อนอ้างอ้างอ้างเงยเอง ว่า ก็มาหายละ มาตอนนี้อยู่ดีมีสุขก็นานเนาะ
ครับ
โอ้แต่กัน โอ้แต่ลูกเวลาอยู่ดีมีสุขให้มา เวลาเนี้ยอย่างวันนี้ แม่ เอาโอ้เขาพูดเรื่องอินเดียแล้วนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวนี้พูดเรื่องต่ออันวันนั้นเขาเออทุกปีเขาเพื่อคนนั้น ปากกัดอ่ะแล้วมานี่มนเขาเต้ ก็เขาว่าสุขคนดีๆสุขคนยังปากเอามา ไอ้นั่นมันก็ดันเป็นเจ้าภาพเนี่ยแหละ แล้วมาสองคน ไอ้หนึ่งหัวขับรถไล่เจ้าภาพมันมาด้วยแล้วมันปากกัดกัน สาธุเป็นบาปเป็นกรรมเลย แล้วลูก มันก็กำไปนิมนต์มา เอาอีก อาทินิมนต์ ตุ๊ลุงไป เต้เนาะ พอดีอันอีแม่ผมอ่ะมันตาย เขากับเจ้าใหญ่คิงจะนี่มนต์ตุ๊วันไหน โอ้ไม่ได้อ่ะ เอามีความสุขไปเลย เอาม่วนใจอยู่ที่ไหนก็จะ63แล้วเรื่องคนอ่านเฮานี่นะจะว่าเราอ่อนนะ แต่หน้าตาเฮามันดีมาได้ เขาไม่ใช่อวดนะอู้ฟังมาได้ เอาก็เครียดไหนใครว่ายังจะไปใครเล่าก็มันเล่าจะไปสนใจแต่มนุษย์อะกับวันนั้นอีน้อยคนหนึ่ง โทรศัพท์มานิมนต์เฮาเต้ ฮัลโหล นี่หยัง
อันตุลงเจ้า
นี่หยัง
อันตุลงจะว่างวันใด
นี่หยังอ่ะ
จะนิมนต์มาเทศน์นี่นะงานศพอีแม่
โอ้แล้วแม่มึงตายเมื่อใดอ่ะ
อีแม่ยังไม่ตายเด้อ
โอ้มันตายแล้วมึงนิมนต์อย่างไรน่ะ
ไม่ใช่อีแม่สั่งไว้ว่าถ้าคุณอีแม่มีตายขอนิมนต์ลูกมาเทศน์กัน
ก็แล้วแม่มึงอยากตายเนี่ยบัด
ใช่ถ้าตุลุงบอกว่าตุลุงว่างวันไหนเจ้าก็จะเอาสายออกซิเจนที่แม่ออก
โอ้ช่วงนี้บอกว่า
เอาใส่ไว้ก่อนเนาะ
อัน ช่วงนี้บอกว่างเย้ย
ไม่ใช่ตุลุงขอว่างสักวันเลยอีแม่ก็ชอบตู้นะ
เอาว่ามึงบอกมึงแม่มึงเด้อตู้ก็ชอบมันดิ เอาผมมันเอาไปตัวเองมันใหญ่ เนาะ คนเขาเนี่ยอย่างเงี้ยแต่บันแล้วบ่หายเนี่ยเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้านเขาสวดโยโกของอย่างโอ้บอกกองจะถึงเที่ยงคืนปุ๊บนี่ว่าเราแล้วเนาะสวดโยไอ้นิเวศภะคะวาระหังสามเมาม่วน บ่ได้ขึ้นอย่างนั้นขึ้นถึงกับคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าบุญบารมีครูบาอาจารย์ เนาะ ก็ได้สกรรมเนี่ยโบราภารัสมิงพระพุทธโกนังสัพพทุสัพพโสปนขอบปนนำสัพพะสัพพังมูอันปันเจื้อเนี่ยปนว่าบุญกรรมบุญจู เนี่ยปนว่าเขากำลังแสวงหาในสิ่งดีๆแต่บางคนมันอย่างนั้นหรอกพี่น้อง บอกว่าเที่ยงคืนมาปุ๊บจิปุ๊บไฟตะไลยังปากยังหมด ท้องเพลง กำแก้วอย่าง
ใช่เจ้าใช่เจ้า
ไอ้มีตำนานที่บอกเนี่ย
ใช่เจ้า
นะ
ใช่เจ้า
แต่ปุ๊บชึก
ใช่โยมาหลบใจโยต้นรับปีใหม่ ที่สองแล้วลูกก็ใจรับปีใหม่เอาเอาโย
แต่ปุ๊บชึก เปิดปุ๊บเองกับการปุ๊บใส่บานแล้ว มันแสวงหาคนอย่างนะแต่ก็บอกว่าการเอาตะ อันใดเป็นความสุขแล้วบัดเดือดร้อนไผบอกว่าอย่างนึงไผก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าทำความสุขและสร้างความทุกข์ให้คนอื่นจะไปทำ คนเราอยู่ที่ไหนก็จ้าอันพี่น้องทั้งหลายหมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายเนี่ยอาตมาภาพตุลุงนี่นะไปอินเดียมานะอีพ่ออีแม่เขาคนใดเคยไปแล้วอย่างอินเดียขอโทษแต่ว่าดีแต่ยกมือขึ้นมีก่อน
แล้วคอยก่อน
กุมกะกาถังลงเนี่ยค่ะ กระโดดพระโบสถ์เนี่ยค่ะ
ไปก่อนลูกเที่ยว
มีโอกาสไปเถอะว่าเนี่ยท่านนายกเคยไปหรือยัง ไปเหี่ยวถ้ามีโอกาสบ้านดีแต่โอ้ศาสนาพระพุทธเจ้าถ้าแม่เขาได้ไปหูไปหันนะโอ้โป่งตกในชีวิตได้หนักขนาดนี้แม่ นายท่านไปหันหมดอีแม่เขาจะว่าอ่านไว้ให้แม่พ่อเขาไปหัน ศาสนาพุทธเจ้างานศพนี่นะไม่ใช่ว่าเหนื่อยแม่ ถ้างานศพนี่นะงานศพ มันตรงตามคุณนะก็จะเอาไว้เป็น10 วัน 20 วัน 100 วันหนีก็จะมีโรงแรมก็ว่าโรงแรมมรณะอันนี้ฝั่งแม่น้ำคงคา ฝั่งแม่น้ำคงคามายี่ถ้าคนใดตายนี่นะแม่เปิ้ลหามาเสร็จเปิ้ลวางบนหันฝั่งหนึ่งแล้วเปิ้ลก็มีหลัวนี่แปลงที่สุดก็นั้นที่นั่นนี่นะเปิ้ลเอาหลัวมาไกลเราศพเขาวางนะแล้วก็เผาเหียบะมีเนอะ
กราบเรียนเชิญท่านนายก พระผ้าดำจัดวง นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อ
มาได้กี่ ว่าปาดเสร็จปอกเอาไฟเอาศพนี้เผาศพนี้เผาแวกแค่ที่น้ำคงคาใครไปหัน อีแม่ เปิ้นหมูทัวนี่เปิ้นเอาเรือขี่แล้วท่านนายกขี่ไปไหนแล้วเปิ้นเผาศพเพื่อพอตัวโป่งตก มดมาหมดเปิ้นมาสนใจไม่ได้เอายางรถใส่เอาหมดเปิ้นยูลงน้ำเลย เปิ้นยูลงน้ำในน้ำมันน่ะน้ำคงคาบะเหม็นเน่าเลยแม่แม่ขอเชื่อกันตั้งมาเชื่อกันตั้งเถอะนึกถึงภาพเถอะเนี่ยสุมา เถอะเหมือนหมาเน่าไก่เน่าอย่างเอาลงขว้างท่านหมด ยูลงท่านหมด บางทีเหลือก็แข้งเหลือก็หัวเหลือก็ปากอันนี้หัวตีนเนี่ย เพราะไฟมันถ้าหลวมหมดก็คือหมดแล้วอ่ะแม่ ขณะที่เราขี่เรือไปนี่นะมันหันหมดเลยแม่ หันหมดแล้วเรือไปนะก็จะมีพวกมองอีนี่เพื่อคนทุกคนนี่ไปนะพวกนั้นจะเอาใส่ดอกเนี่ยดอกอันคำพูดจู้ดาวเรืองเนี่ยเพื่อขออย่างขอขมาแม่น้ำคงคาอย่างเอาสือมาขันเจ้าทั้งสามอย่างเงี้ยพ่อนะ ไปสู่มาแม่น้ำคงคาไปเสร็จไปใกล้ที่บนเผาศพนะปากันเอาพวกเนี่ยวางลอยน้ำพี่น้องแผ่เมตตาเปิ้ลสอนหรอกไปกับพระเจ้าพระนายขี่เรือไปนี่นะพ่อในฮะในแม่กาเกือซับซับสปะสปันกูอันปันเจือ มันหันอยู่ลูก แล้วเปิ้นไม่ใช่ไว้เหมือนอย่างเฮาอะเนาะแล้วหมู่เฮาหมู่ตันอะไรถึงวันนี้นะตู้เขาไปเฮาไปมาสองเตื้อสามเตื้ออะไรแม่มีไปเฮาคนนึงหัน เขาจะให้ปล่อยแม่เขาไปหัน บางคราวนี่นะน้ำมันนี่นะเอามือจุ่มลงไปนี่นะแม่มันแบบเหม็นเน่าแต่นะหันหมดอันนี้พูดดีแต่ไหนแม่ หันหมดเป็นหัวเป็นคนเป็นยังมาหมูมากาไก่เนี่ยเอามือจุ่มลงไปต้องเอามาลูบหัวตัวเก่า เปิ้นว่าอย่างน้ำคงคาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ บะเหม็นเน่าคนศาสนาฮินดูอาบน้ำคงคา ขี่เรือไปเมาก็พอบนบกอีแม่ว่า เมาก็พอบนบกกับตันพอตังลงเรือไปจนเขาใส่ หัวพวกนี้ ถ้าฟังอ่ะวันนี้ยังก่อนกันเนี่ยอยู่ในเรือกันเป็น30-40 คนพ่อแม่ว่าเขาเรือจนใส่กันล่มนี่น้ำเด้อ เนี่ย เพื่อว่าเรือไปโจรใส่ เรือจนใส่กันล่ม เสร็จแล้วมาเป็นยังพี่น้องอ้าปากข้างหน้าเอาดอกจงมาใส่แกะ แล้วคนเผาอย่างนั้นหรอไม่แม่เขาว่าตุ้นกู้ไปเรื่อยกะว่าเดี๋ยวตู้น้องเก่งตู้พี่เขาก็ออกสถานไผ่ที่มีโทรศัพท์นะไผ่ที่มีโทรศัพท์แล้วเล่น 3G ได้ไผ่เล่นอย่างไรก็เดี๋ยวเปิดพอเดี๋ยวถ้าเขาปิดนี่แม่เขาพิมพ์นะฮะเลยบอกว่า พิธีเผาศพที่อินเดียแต่เอี้ยอีแม่เขาจะ อีแม่เขาจะหันเลยว่ามันแด้มันแด้ กรรมที่เขาอู้ออกไปเนี่ยไปถามเถอะบ้านเปิดบอกว่าคนเราตายเป็นผีนี่เป็นเปิ้ลไปแล้วมียะ เลี้ยงข้าวเน่า อันเวลาฟังเนี่ยก็เก็บไปคิดพิจารณาเยอะใครหลีพ่อแม่เขาแล้วลึกถึงคุณงามความดีมาได้อย่างทุลุงเราอย่างพี่น้องทั้งหลายก็จบเก็บชีวิตของมันไปแล้วอ่ะ ไม่มีอย่างสักอย่างอ่ะละสังขารไว้บนเนี่ยแล้วคนจับเขาไม่ได้ทุกที
เราปลหลวงโบสถแล้วครับ
อ๋อเปิ้ลเป็น
โบสถครับ
โบสถกาพี่น้องเขาจะปล่อยหลวงมาได้หมด
ครับยังแล้วแต่ครับ หงหนึ่งบ่ครับ
นะ
หงหนึ่งบ่ครับ
61
ครับ
ก็ นิมนต์ไว้ก่อน เอาของอาม่าตัวนี้
งาม
โยมทั้งหลาย มาเป็นกุศลสมท่ากะท่ากะพระอธิการสี่มูลสุจิตโต อีแม่เชื่อไปเชื่อตามใจเด้อเชื่อไปเชื่อตามใจเกี่ยวอู้ตุ๊น้องฟังตุ๊น้องเก่งฟังเอารถมาจอดหน้าก็เขาเปิดประตูทุกคนเขาลุกสู้เลยมัวเขาปุ๊บปุ๊บ เขาถือว่าเปิ้ลตั้งเขาอะ เปิ้ลตั้งเขาแล้วตุ๊น้องก็บอกว่าเปิ้ลถึงได้ตุ๊ลุงมาเทศเหมือนแล้ว เปิ้ลชอบตุ๊ลุงเขาก็เลยว่าเขาไปชอบมัน เขาไปอยู่ตัวเองเขาก็เอา จะมาเทศเอานะครับ พอเขาชอบเปิ้ลก็เกิดเราเขาไปตัวเองเขาเยี่ยมเขาไปเตื้อเขาไปถึงเวลาเขาเตื้อ คนลุกสู้พี่น้องทั้งหลายว่าคนบอกสัมผัส สัมผัส มีเรื่องเล่าให้ฟังไอ้น้อยคนหนึ่งมันมาตานขันเข้า ตุ๊ลุงตุ๊ลุงนี่อย่างอ่ะอัน ผมจะมาตานขันเข้าเพื่อเข้าตังนะ มันเป็นใจโอ้ยแม่ให้นะตุ๊ลุงมันเป็นใจเรื่องหลังเข้าตังตาย เข้าตังตายเข้าตังมาเป็นไผ่หมา เอาแล้วยิ่งใหญ่เนี่ยป่วยมาตั้งเข้าตังนั่นก็คือหมานั่นนะแล้วที่เอาอย่างมาตังอ่ะผมเอานมมานี่6 กล่องตุ๊ลุง อันนี้ยอดในจตุปัจจัยในยตานอีแม่ว่าขอตุ๊ลุงปั่นปอนเมืองกำเนิด มันเป็นใหญ่มันแน่นว่ะ เขาก็ปั่นปอนเมืองกันแล้วยะถาวารีวหาปุระจะตุ๊ลุงอย่างผมลืมไปว่ะเนี่ยลืมเอากอเข้าหมาว่ะ หล่นไปเอาไปที่รถไปเอากอเข้าหมามาเตนมที่มัน6 กล่องนั่นนะเหลือ5 กล่องแล้วก็เอานั่นมันถอกเขาใส่ในกล่องมันกินอย่างนั้นถอกหมาว่ะ แล้วเอาวางด้วย ก็เอาปัดวันดีเลยอาจจะในวันนี้หมายมีนายกได้น้อมนำมายังนม5 กล่องเกินนี่หรอมันเอาออกเกินแล้วหรอ มันอะไรเป็นตามไปหายังเข้าตังของเพื่อเข้าตังได้กินได้บริโภคตามที่มันให้บ้านนะ ก็ว่าเสร็จแล้วนะตุ๊ลุงนี่อย่างอีแม่ว่านะถ้าปั่นปอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้ำหยาดนี่ไปหยาดใส่ต้นไม้เขาไปแหละ อีแม่ว่าถ้ามันสัมผัสที่ขนมันจะลุก บอกว่าแล้วแต่ทิ้งเถอะมันออกไปอย่างก็ไปหยาดได้สักกำกระเดียวมันปิ้งมาตุ๊ลุงนี่อย่างเขาขณะที่ผมเอาน้ำไปถอกใส่ต้นไม้นะ คนแขนผมก็ลุกนะ เนี่ย มันสัมผัสแสดงว่ามันได้กลิ่นแดง เขาบอกเนี่ยคิงบอกตัวว่าคิงตุ๊ลุงขนหัวพ่อปุ๊ ตุ๊ลุงก็สัมผัสกันจะได้กินนมที่ซากหมา ห้ากองเปิงเนี่ย มันถ้ามีมามันก็ได้กินแล้วนะได้กินก็หมาลูก คนเฮาเนี่ยอย่างเงินเนี่ยแต่ทำบุญหรือทำแต่และนึกถึงคุณงามความดีก็กับตายเป็นปีดีไปเพื่อนไปแล้วลูกมีอย่างตุ๊ลุงเราสร้างคุณงามความดีมาพวกเนี้ยอีแม่ก็เขาบุญมีไปขอขมาอันมาบางคนบางท่านไปบัญชาได้อย่างบัญชาว่าอันว่าอีนะไหวศพก็ไหวไปเถอะอันศพตุ๊ลุงมีผลบุญอีแม่เขาไปมาถึงก็ไหวศพมาเลยอีแม่เขาไหวละไหวละ ไหวละเนาะ ไหวใหญ่ ไหวยังก็
ที่คือต่างประมาณ
อะไรยังก็ จุดนี้จุดต่างกระมังจุดนี้
จบแล้วล่ะ
อ๋อเป็นฮะ
ว่าจบแล้วเนาะ ว่าไปแล้วเนาะ
ไม่
ไป
พ้นไปแล้วนะไปเจอกันอีแม่ว่ายังก็ไม่ฟังเด้อฟังว่ายังวะ โอ้ว่ายังเออว่ะ จุดนี้จุดต่างกระมังจุดนี้ของ
มรณา
ปรปัง ปรมังอ่ะมันแปลว่ายังไง
คนเฒ่าคนแก่
คนคนว่าผมเหมือนพ่อหนานว่าตะกี้นั่นแหละเหมือนเขานะ
บอกว่าอ่อน
กับกูเลย
เขาจะสืบทอดเนี่ย
กับกูเลย
คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ต้อง
นั่นนะ
บอกคือเฮาหรอก
พวกผมบอกไม่ให้แม่ตัดก็ดิ้น
เจ้า
ว่าไปเถอะ
ว่าเขาจะว่า
วันนี้เรามีอย่างว่าครับ เนี่ย เนี่ยบางคนนะตุ๊ลุงเขายังไปเผาได้หรอก
ยังครับ
เมื่อใดล่ะ
เดือนหน้าครับ กุมภาครับ
กุมภากะ
ครับ
นี่มันรู้เจ้าไว้หมดละ นี่ยังหมดเลย นะแม่ บางคนนะแม่พอเพ่ไปพอรถเครื่องนี่อย่างพอเขาเพ่ เนี่ยพูดเรื่องพอรถเครื่อง อันบัดเดี๋ยวนี้นะ ตุ๊พี่ตุ๊น้องอีพ่ออีแม่ท่านผู้มีเกียรติตุ๊ลุงสอนลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นคนดอยเต่ารู้จักมันอยู่ก้า ตุ๊โอดนะ ตุ๊โอดวัดพระขาวเป็นออนดอยเต่า มันอุ้มเหมือนเขาเนี่ย บ้านเขานี่เขาตุ๊ลุงตุ๊ลุงดอยเต่าของเขาตุ๊ลุงของเขาลุงจู ลุงจูลุงจูจะไปตรงไหน ลุงจูเป็นพ่อยมันจะตรงไหน อ้าวว่า เขาก็เป็นม่วนไปแต่ วันนั้นเขาไปเตะดอยเต่าเนี่ย
เออ
ท่านนายก
จะมีงานมีงาน
ต้าเดือมืดกา นายกไพศาลพุทธมองผมรู้จักกันอยู่กันฮะโอ้สนิทกันที่สุดเลยนายกไพศาลเนี่ย
เบิร์ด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 มีงาน
นั่นเดือมืดกานิมนต์ไปตอนมันหนาวหนาวว่าปีก้อนน่ะที่ต้นปีก้อนที่มันหนาวหนาวเลยนะ
เออเบิร์ดจะโทรไปอยู่
กำลังไปเตะเตียวเข้าไปที่ป้อนเตียวเข้ามาลุงตุ๊ลุงตุ๊ลุกนิดหน่อยมาลุกเชียงใหม่มาอย่างมาจากดอย อ๋อพอดีนายกวันนี้